นางสาร ฟูหมัก นี่โดนแดดแล้วเนี่ยเหี่ยวเลย เนี่ย สภาพโดนแดดแล้วเนี่ย แดดจัดๆแดดร้อนมากๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะต้นไม้อะต้นไม้บางชนิดเขาแบบ โดนแดดจัดๆแดดแรงๆจะเฉาเลยนะนี่ ใบเขาบอบบางด้วยนะ ต้องปลูกแบบ แดดครึ่งวัน เคลยังพอได้ ไดโนเคล นี่ก็ดูเฉาๆหน่อย ไดโนเคล โดนแดดจัดๆเหี่ยวเลย เดี๋ยวอันนี้รดน้ำไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฟื้น ต้นไม้บางชนิดโดนแดดจัดๆก็ไม่ไหว ไปละ แค่นี้นะ